ไปติดตามการรับฟังปัญหาประชาชนที่จังหวัดชัยภูมิกันครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคมนาคมนะครับ ลงพื้นที่รับฟังปัญหาความเดือดร้อนและแนวทางการแก้ไขปัญหาจากผู้นำท้องถิ่นพร้อมมอบนโยบายแก่ข้าราชการในสังกัดครับ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่จังหวัดชัยภูมิติดตามรับทราบปัญหาความต้องการและแนวทางแก้ไขจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่นในเขตอำเภอจตุรัสอำเภอบ้านเข้าอำเภอเนินสง่าอำเภอซับใหญ่ที่บริเวณสำนักงานสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิเขตสองอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายธงชัยโอฬารพัฒนชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิสสในพื้นที่พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นเดินทางไปประชุมติดตามการดำเนินงานของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งหรือว่านครชัยบุรินทร์ที่ห้องประชุมพญาแลชั้นห้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิโดยที่ประชุมนะครับได้นำเสนอประเด็นปัญหาในพื้นที่เรื่องระบบโลจิสติกส์และก็คมนาคมของจังหวัดชัยภูมิที่ไม่เอื้อต่อการส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจ จึงมีความต้องการในการพัฒนาภาคีเครือข่ายเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจชุมชนกับเครือข่ายคมนาคมหลักเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพระบบคมนาคมโลจิสติกส์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทางสัญจรนะครับเอื้อต่อการส่งเสริมกิจกรรมทางเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวครับ
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจค่ะก็ได้กล่าวนะคะว่าสำหรับปัญหาการใช้งานรถเกษตรกรรมหรือว่ารถอีแตนนี่แหละค่ะซึ่งปัญหาก็เป็นปัญหาของประชาชนในพื้นที่มีข้อเสนอผ่านมาทางสสเชิงชายชาลีริน ที่จะขอเพิ่มจำนวนล้อจากสี่ล้อเป็นหกล้อปัจจุบันเรื่องดังกล่าวนี้ค่ะก็ได้ยื่นข้อเสนอต่อคณะกรรมาธิการคมนาคมขณะนี้อยู่ระหว่างให้กรมการขนส่งทางบก ทำการศึกษาด้านวิศวกรรมและพัฒนาให้มีความปลอดภัย กระทรวงคมนาคมมีนโยบายในการแก้ไขปัญหาการคมนาคมขนส่งทางบกโดยเฉพาะเส้นทางสายหลักที่ยังเป็นสองช่องจราจร ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาให้เป็นสี่ช่องจราจร เพื่อรองรับปริมาณจราจรที่สูงขึ้น นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความต้องการ ก็ยังมีความต้องการโครงการก่อสร้างทางแนวใหม่เพื่อพัฒนาโครงข่ายการเดินทางให้สามารถเชื่อมทางสายหลักได้โดยตรงซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็มีแผนที่จะรับรับมอบถนนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับโครงข่ายเดิมในความรับผิดชอบเป็นระยะทางรวมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรค่ะ